ประวัติศาสตร์ การ research และการเรียบเรียงเนื้อหานับ10 ชั่วโมง วัฒนธรรมและความหลากหลายที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้ หนึ่งในยุคสมัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสยาม และนี่คืออยุธยา
สวัสดีคุณครูและทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับวัฒนธรรมของอยุธยากัน ก่อนอื่นเลยนะครับอยุธยาเนี่ยถือเป็นอาณาจักรหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสยามเลยนะ เป็นหนึ่งในอาณาจักรที่มีประเพณีและวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นการกิน การแต่งกายหรือว่าสถานที่ต่างๆของอยุธยาเนี่ยเรื่องราวของอยุธยาหรือประวัติศาสตร์ของอยุธยาเนี่ยมีความสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพระนเรศวรหรือมากมายเกี่ยวกับการทำยุทธหัตถี วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับวัฒนธรรมของอยุธยากัน มาดูซิว่าวัฒนธรรมไหนของอยุธยาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ซึ่งสิ่งหลักๆที่เราจะมาพูดกันนะครับก็คือเรื่องวัฒนธรรมหรือประเพณีของชาวอยุธยานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องแต่งกายหรือว่าอาหารประเพณีในสมัยก่อนนะครับเราจะมาเริ่มในเรื่องที่ใกล้ตัวของชาวอยุธยากันก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องทำบุญตักบาตรการทำบุญตักบาตรนั้นเนี่ยมีมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาแล้วจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยซึ่งเป็นวัฒนธรรมหรือประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับเมื่อถึงฤดูกาลเกี่ยวข้าวชาวนาก็จะช่วยกันเก็บเกี่ยวร้องรำทำเพลงมีความเบิกบานสำราญใจแล้วก็มีจิตไมตรีมีมิตรภาพต่อกันนะครับและเป็นความบันเทิงในสมัยนั้นที่สามารถส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ก็มาต่อกันเลยนะครับกับการแต่งกายในสมัยอยุธยา การแต่งกายในสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะแตกต่างกับสมัยปัจจุบันมาก ของผู้หญิงนะครับผมก็จะแสกกลางห่มผ้าด้วยสบายปิดอก ของผู้ชายก็จะมีผ้าคาดหน้าผาก แล้วก็เอาผมอ่ะปิดตรงหน้าผากไว้นุ่งโจงกระเบนด้วย เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมการกิน ก็วัฒนธรรมการกินของคนในสมัยอยุธยาเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจาก คนในสมัยนี้ คนสมัยอยุธยาเนี่ยครับการกินของเขาก็จะเป็นการกินแบบกินครอบครัวใหญ่ กินกับญาติผู้ใหญ่กินแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ส่วนอาหารที่คนสมัยอยุธยาเนี่ยเขากินตลอดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นต้มแกง แต่ถ้าเป็นของพวกต้มจืดอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบกินกับน้ำจิ้มน้ำพริกกะปิอะไรประมาณนี้แหละครับ
เมื่อเราได้ทราบถึงรูปแบบและวัฒนธรรมในสมัยนั้นที่เพื่อนผมได้อธิบายไปแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งการกิน การแต่งกายประเพณีต่างๆเกี่ยวกับการทำนาหรือว่าการทำบุญ ซึ่งครั้งนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมในสมัยนั้นกันว่ามีโครงสร้างและรูปแบบที่น่าสนใจเป็นอย่างไรบ้าง เราจะขอเริ่มด้วยสมัยของพระเจ้าอู่ทองก่อน สมัยของพระเจ้าอู่ทองเนี่ยจะมีการสร้างปรางเป็นหลักของวัด และพระวิหารนั้นจะถูกล้อมรอบด้วยระเบียง หรือรั้วที่เต็มไปด้วยรูปสลักของสมัยนั้นว่าจะเป็นรูปของเทพ รูปของการใช้ชีวิตในสมัยนั้น ซึ่งก็จะมีช่องลมเนี่ยไว้ระบายอากาศที่จะเรียกว่าสัมมนวดซึ่งสัมมนวดเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่เป็นกรงซี่ซี่ซี่ใช้ระบายอากาศในภายในพระวิหารนั้นๆนั่นเอง ต่อมาจะเรียกว่าทรงลังกาคือการสร้างเจดีย์แนวทรงกลม จะมีความหนาแน่น จะมีความบึกบึน จะมีฐานที่ยกสูงขึ้นมา ซึ่งเราจะสามารถพบเห็นได้ที่ซากโบราณสถานต่างๆ ของที่จังหวัดอยุธยา นั่นแหละสิ่งที่เรียกว่าทรงลังกา ก็คือจะมีความที่ว่าฐานเนี่ยของพระเจดีย์จะสูงขึ้นมา และจะมีความบึกบึนความกว้างที่มากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าสถาปัตยกรรมนี้มีโครงสร้างที่แน่นทำให้รู้สึกว่าเสื่อมสลายยาก นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมโครงสร้างในสมัยอยุธยาถึงยังไม่เสื่อมสลายในทุกวันนี้อาจจะสลายไปบ้าง แต่ว่าก็ยังเห็นเป็นเค้าโครงที่เด่นชัดจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอวัฒนธรรมในสมัยอยุธยานะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆของผมที่ช่วยกันทำงานนี้จนสำเร็จนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม